สวัสดีครับตอนเริ่มหน้าสดนะครับ วันนี้ต้องไปต่อข้าวสารแล้วเจอนี่ มีคนทำซองเงินตกอยู่แล้วในนั้นก็มี iPhone เครื่องหนึ่งด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะอยากจะมาเตือนทุกๆคน และตองเชื่อว่าทุกๆคนคงต้องใช้แน่ๆเลยซองกันน้ำแบบนี้ว่าระวังใช้แล้วมันจะขาดเห็นไหม คือซองนี้มันตกอยู่ตองเชื่อว่าก็คงเป็นเพราะว่ามันขาด อาจจะเป็นคนกระชากคนกระแทกหรือว่าเวลาเราเดินเบียดกันอะไรเงี้ย มันหลุดได้นะครับ ตอนแนะนำว่าให้ใช้แบบนี้แล้วก็เอาซองกันน้ำไว้ด้านในอีกชั้นหนึ่งจะดีกว่านะ ในคลิปนี้ก็อยากจะมาเตือนนะจ๊ะ แล้วก็ของพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตองติดต่อเจ้าของเขา ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอที่อยู่ผ่านทางไลน์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตองจะไปจัดส่งของทุกอย่างคืนเขานะครับ ก็อยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่าใครเจอของหายอะไรแบบนี้แล้วเราสามารถคืนเจ้าของเขาได้นะ ก็ไปคืนดีกว่านะ เวรกรรมมันมีจริงนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้ สงกรานต์นี้ก็ดูแลเนื้อดูแลตัวตัวเองด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ